เลขห้าเป็นเลขมงคลเป็นเลขแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์แต่ถ้านำมาประกบคู่ผิดก็จะเป็นผลร้ายมากกว่าผลดีนะคะค่ะในวันนี้เรามาดูกันค่ะว่าเลขห้าเมื่อนำมาประกบกับเลขศูนย์จะมีความหมายว่ายังไงนะคะเลขห้าศูนย์หรือศูนย์ห้าถ้าอยู่ในเจ็ดตัวท้ายของเบอร์โทรศัพท์มือถือจะส่งผลให้ผู้ใช้มีลักษณะเป็นคนที่เชื่ออะไรยากนะคะบางครั้งบางทีต้องพูดด้วยเหตุผลนะคะถึงจะเชื่อลักษณะเหมือนเป็นคนดื้อเงียบค่ะชอบเรียนรู้อะไรด้วยตนเองและที่สำคัญค่ะก็จะมีลักษณะนิสัยออกแนวธรรมะนะคะชุดคู่เลขนี้ดูเหมือนจะดีนะคะแต่ข้อเสียของชุดคู่เลขนี้ก็จะทำให้มีปัญหาในเรื่องของการเงินและสุขภาพค่ะเนื่องจากเลขห้าเมื่อนำมาประกบกับเลขศูนย์ก็จะมีผลเสียกับสุขภาพบางทีก็จะส่งผลให้เป็นเนื้องอกได้นะคะและเลขห้าศูนย์หรือศูนย์ห้าลองสังเกตค่ะถ้าอยู่ในเบอร์มือถือใครนะคะจะเสียเงินโดยที่ไม่จำเป็นต้องเสียซึ่งถือได้ว่าชุดคู่เลขห้าศูนย์หรือศูนย์ห้ามีข้อเสียมากกว่าข้อดีนะคะเลขห้าเป็นเลขมงคลเป็นเลขแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ซึ่งถ้านำมาประกบให้ถูกที่นะคะก็จะเกิดผลดีมากกว่าผลเสียซึ่งเลขห้าเมื่อนำมาประกบกับเลขหนึ่งก็จะช่วยในเรื่องของความจำผู้ใหญ่เมตตาอุปถัมภ์เลขสองชุดคู่เลขนี้อย่าใช้นะคะเป็นชุดคู่เลขนารีอุปถัมภ์มีข้อเสียมากกว่าข้อดีเลขสามค่ะเลขห้าเมื่อนำมาประกบกับเลขสามจะทำให้มีคนเกรงใจผู้ใหญ่เมตตาอุปถัมภ์ห้าสี่ก็ถือว่าเป็นชุดคู่เลขที่เป็นมงคลนะคะห้าสี่หรือสี่ห้า ห้าหกก็ยังมงคลค่ะห้าเจ็ดอันนี้ไม่เป็นมงคลนะคะห้าแปดยิ่งร้ายเลยนะคะชุดคู่เลขนี้ก็ให้หลีกเลี่ยงห้าเก้าก็ถือว่าเป็นชุดคู่เลขที่เป็นมงคลอยู่นะคะค่ะใครที่มีความศรัทธาในเรื่องของศาสตร์แห่งตัวเลขเลือกเบอร์มือถือครั้งต่อไปเจ็ดตัวสุดท้ายให้หลีกเลี่ยงเลขศูนย์นะคะเลขศูนย์เมื่อนำมาประกบกับชุดคู่เลขไหนก็ไม่เป็นมงคลทั้งนั้นค่ะศาสตร์แห่งตัวเลขถือเป็นศาสตร์ที่นิยมใช้กันมากๆเลยค่ะสำหรับเบอร์โทรศัพท์มือถือบางท่านที่มีความศรัทธาในเรื่องของศาสตร์แห่งตัวเลขมากๆถึงขั้นมีการเปลี่ยนหมายเลขทะเบียนรถกันเลยทีเดียวค่ะอันนี้แล้วแต่ความศรัทธาของแต่ละบุคคลนะคะค่ะปัจจุบันนี้ก็มีความนิยมมากๆเลยนะคะมีการใช้ศาสตร์แห่งตัวเลขมาเป็นยันพลังตัวเลขยันพลังตัวเลขชุดที่นิยมมากๆก็จะเห็นเป็นชุดคู่เลขสี่สองแปดเก้าและหกสามเก้าห้าซึ่งอาจารย์นิติกฤตกิติศรีวรนันท์ท่านเป็นผู้คิดค้นและทำการเผยแพร่ยันพลังตัวเลขชุดนี้ยันพลังตัวเลขชุดสี่สองแปดเก้าและหกสามเก้าห้าก็มีวิธีการใช้คล้ายๆกับเบอร์โทรศัพท์มือถือนะคะการใช้เบอร์โทรศัพท์เบอร์มงคลก็มีวิธีการใช้ด้วยการอุทิศบุญให้กับครูบาอาจารย์ศาสตร์แห่งตัวเลขยันพลังตัวเลขก็เหมือนกันค่ะด้วยการเขียนยันพลังตัวเลขชุดสี่สองแปดเก้าหรือหกสามเก้าห้าบางท่านก็เขียนทั้งสองชุดเลยนะคะไม่ว่าจะไว้ที่โต๊ะทำงานที่ร้านค้าหรือแม้กระทั่งบางท่านเขียนติดกระเป๋าสตางค์เลยนะคะแล้วก็ใช้วิธีการอุทิศบุญเพื่อเป็นการขออนุญาตครูบาอาจารย์ให้ท่านช่วยดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเงินการงานความรักเสน่ห์เมตตาอย่างเช่นกระเป๋าสตางค์ศาสตร์ตัวเลขใบนี้นะคะเราได้ลงยันพลังตัวเลขชุดสี่ส สองแปดเก้า และ หกสามเก้าห้า ไว้ด้านในของกระเป๋าสตางค์นะคะ รูปแบบก็จะมีลักษณะแบบนี้นะคะ เนื่องจากว่ามีการถ่ายที่กลับด้านกล้องนะคะ ตัวหนังสืออาจจะกลับด้านนิดนึงนะคะ ก็จะเป็นยันพลังตัวเลขชุด สี่สองแปดเก้า และ หกสามเก้าห้า ซึ่งกระเป๋าสตางค์ของเราไม่ได้มีความเป็นมงคลแค่นั้นนะคะ ก็จะมียันคาถาและยันพลังตัวเลข สิบหก ตัวเป็นการเสริมในเรื่องของการงานการเงินความรักผู้ใหญ่เมตตาบุญธรรมและพุทธคุณของไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์นะคะค่ะท่านไหนที่มีความศรัทธาในเรื่องของศาสตร์แห่งตัวเลขก็ลองนำยันพลังตัวเลขนี้ไปใช้ดูนะคะ ซึ่งกระเป๋าสตางค์ศาสตร์ตัวเลขของเราก็ได้นำความเป็นมงคลของยันพลังตัวเลขนี้มาใส่ไว้ในกระเป๋าสตางค์ท่านไหนที่มีความสนใจยันพลังตัวเลขชุด สี่สองแปดเก้า หกสามเก้าห้า รวมถึงยันพลังตัวเลข สิบหก ตัวที่อยู่ในกระเป๋าสตางค์ศาสตร์ตัวเลขนี้ สามารถทักเรามาได้นะคะ ซึ่งกระเป๋าสตางค์ของเรามีทั้งใบสั้นใบยาวหนังแท้หนัง พี ยู และนอกจากนั้นแล้วกระเป๋าสตางค์ของเรายังมีความเป็นมงคลในเรื่องของศาสตร์แห่งฮวงจุ้ยไม่ว่าจะเป็นรูปแบบของกระเป๋าสตางค์และสีของกระเป๋าสตางค์ที่เป็นมงคลประจำวันเกิด และโลโก้ของกระเป๋าสตางค์ค่ะสามเหลี่ยมพีระมิดแห่งความมั่งคั่งนะคะ ซึ่งสัญลักษณ์สามเหลี่ยมนี้เป็นสามเหลี่ยมที่อยู่ในแบงค์หนึ่งดอลลาร์สหรัฐซินแสแนะนำค่ะถ้านำสามเหลี่ยมพีระมิดนี้ที่มีดวงตารา ดวงตาแห่งเทพเจ้า เครื่องรางดึงดูดเงินมาไว้ในกระเป๋าสตางค์และหันมาไว้ด้านนอกของกระเป๋าสตางค์ถือเป็นเครื่องรางดึงดูดเงินค่ะนอกจากนั้นแล้วกระเป๋าสตางค์ของเรายังมีเครื่องหมาย Infinity และเครื่องหมาย S ดอลลาร์สหรัฐที่เราจัดทำเป็นพิเศษ ด้านในของกระเป๋าสตางค์มีช่องใส่บัตรจำนวน แปด ช่อง เลข แปด ถือเป็นเลขมงคลค่ะ เป็นเลขแห่ง Infinity และชาวจีนยังมีความเชื่อค่ะว่าเลข แปด เป็นเลขแห่งการเงินนะคะ ตัวจับซิปของเราออกแบบเป็นพิเศษค่ะ จี้ดึงดูดเงิน ไม่ว่าจะเป็นเครื่องหมาย S ดอลลาร์สหรัฐและเครื่องหมาย Infinity ลูกค้าท่านไหนที่มีความศรัทธาในเรื่องของยันพลังตัวเลข ทักเรามาได้นะคะ ที่ LINE ID rabsup หรือเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์หกหนึ่ง สองสามเก้า เก้าสองแปดเจ็ด กระเป๋าสตางค์ของเราผ่านพิธีปลุกเสกเพื่อเสริมในเรื่องของการเงินและโชคลาภ และด้านในของกระเป๋าสตางค์ของเรายังมีเคล็ดลับวิธีการเปิดกระเป๋าสตางค์ตามศาสตร์ญี่ปุ่น วิธีการใช้พุทธคุณของยันคาถา ยันศาสตร์ตัวเลข ขออนุญาตครูบาอาจารย์ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย และวิธีการใช้พุทธคุณของไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์กระเป๋าสตางค์ใบยาวหนัง พี ยู ใบนี้ราคาใบละ เก้าร้อยแปดสิบเจ็ด บาท กระเป๋าสตางค์ใบสั้นหนัง พี ยู ใบนี้ราคาใบละ เจ็ดร้อยแปดสิบเก้า บาท กระเป๋าสตางค์ใบสั้นหนังวัวใบนี้ราคาใบละ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบห้า บาท หนังวัวเรารับประกันหนังและซิป หนึ่ง ปีนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่หลังจากรับกระเป๋าสตางค์ของเราไปได้ประมาณ สาม เดือน แต่ปรากฏว่าในเรื่องของการเงินยังไม่ดีขึ้น ให้ทักกลับมาหาเราที่ LINE ID rabsup หรือเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์หกหนึ่ง สองสามเก้า เก้าสองแปดเจ็ด เรามีเคล็ดลับพิเศษส่งมอบให้สำหรับลูกค้ากระเป๋าสตางค์ศาสตร์ตัวเลขทุกท่านค่ะ ค่ะสนใจเป็นเจ้าของกระเป๋าสตางค์ศาสตร์ตัวเลขของเราทักมาได้นะคะ กระเป๋าสตางค์ทุกใบส่งฟรีทั่วประเทศเก็บเงินปลายทางค่ะ แล้วพบกันนะคะ สวัสดีค่ะ